สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงแล้วครับ
เนี่ยก่อนที่จะดังเนี่ยฉันก็มีเขียนแต่กระดาษนะตัวดู
บอสบิ๊กน้องซีแกรมถึงหลังเวทีแล้วครับ
เปิดมือเปิดเว้นพี่น้อง
หลังจากเสร็จภารกิจใส่เสียงเพลงใหม่ของน้องซีแกรมที่ห้องอัดเราก็เดินทาง
เข้าหลังเวทีค่ะ
มาถึงงานแล้วนะครับทุกคน
ไปหลังเวทีมุขอทางเลยดิ
หลังเวทีมันตรงบ่
เดี๋ยวมาเที่ยววะ
หมอลำค่ะ
หมอลำตรงไป
ตรงไปครับผม
ตรงไปขอเขาเนี่ยแม่แม่ปนันเลี้ยวเข้าไปเลยครับนี่หลังเวทีอยู่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
มันเดียวมาเลย
มาเต้นมาหาตา ตึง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 คนเต็มแล้ว
ครับ
อันฟรีนะคะชมฟรี
หลังเวที
อีทีซินมาห้าหมดเลยฮะ
กว้างขวางครับกว้าง
บ้านไฟข้างกับบ่มี ใจ
เอาหลังเวทีเขาเดี๋ยวบริเวณ
มันคาโต๊ะนี่แล้วต้องหยับให้เรา ใช่
นั่งร้านมันลึกดีชอบ
มีไฟข้ามมาหรอว่า
บ่มีเลยยังมามันพี่หลวง
อยู่หมอแม่เขาจะ
ใครมีไม่จุด
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงแล้วครับ ถึงหลังเวทีแล้วครับ
เนี่ยก่อนที่จะดังเนี่ยฉันก็มีเขียนแต่กระดาษนะ
บอสบิ๊กน้องซีแกรมถึงหลังเวทีแล้วครับ
เปิดมือเปิดเว้นพี่น้องวันนี้เวทีเครื่องเสียงอาจจะไม่เต็มร้อยขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นฉุกเฉินเนาะ หอมยังหอมยังกำลังตามมาครับตอนนี้ผู้เด็กเนี่ย
ขึ้นไปบนรถ
มานี่ลูกมา
มานี่ลูกมานี่ไม่ก่อนนี่ สุดรอคนนี้ ถ่ายรูปให้หน่อยครับ
ทีมเดียวกัน
เสียงก็คือกันบรรลุเจ้าของ
เกิดพลมองซื้อแม่
แม่เนาะ
คุณเตอร์ไปทีกว้างมากตีลังกาได้ไหม
โอ้ยจะกว้างอะไรครับไปดูกว้าง
ไม่กว้างหรอ
แม่อยากซื้อแม่อยากใส่
ถ่ายด้วยแม่ถ่ายด้วยแม่หน่อย โอเค
ครับมองกล้องครับโอเค1 2 3
ขอบคุณครับ สาธุครับ อ๋อนี่ของใคร
ของแม่
คุณแม่ ครับแกเอาอะไรลูกหนูจะเอาอะไร อ๋อกินเสื้อกันหนาว เอากับแกมบอก อะไรมะ
เวลาจะสี่ลูก
แม่หนึ่งสองสาม ตรงหน้าแม่มันก็อยู่ หนึ่งสองสาม ครับ แกมเราเก็บอะไร
หนาวมากครับทุกคนหนาวมาก
หนาวไหมครับ หิวข้าวไหมครับ
อันนี้มันไม่ใช่ข้าว
ทักทายกล้องหรือยังครับ
ทักทายกล้องแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิดถึงพี่ไหม ฮะบ่เชื่อดอก
นะครับก่อนทำงานครับ
น้องเพลงไปเช็ค
สวัสดีน้องเพลงครับ
ไปเลยค่ะเอียด้วยเดี๋ยวเอียไม่ออก
ก่อนทำงานครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ครับเติมพลังงานซะก่อนมีอย่างกินนะครับนี่
โอ้ย
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดครับ
ลาบหมู
ลาบหมู
หมูทอด
เดียว
โอ้มีผัดปูดองครับ
อีปูหน้าดองแม่ฝากมาให้
ซ่อนเลย
ครับซอยจุอันเนื้อล้วน ล้วนนะครับเจ้าผม
ให้น้องซี่แกมกินข้าวกันเพิ่นใส่เสียงเบิดมือเพิ่นยังไม่ได้กินข้าว